ได้เวลาฟังธรรมะ หัวใจ พระพุทธศาสนา หลักคือ ให้รู้จัก ละบาปกรรมอกุศล เป็นข้อแรก ข้อที่สอง ให้หมั่นเจริญบุญกุศล ข้อสุดท้ายคือทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เรารู้จัก ความบาปที่ไม่ดี อย่างเช่นการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิด ในกาม นะหรือโกหกมดเท็จต่างๆอันนี้เป็นส่วนบาป ซึ่งเราแสดงออกมาทางกายทางวาจา คำว่าอกุศล เป็นเรื่องของจิตใจ ถ้าเราไม่รู้จักอกุศล มีอะไรบ้าง เราจะพลาดอย่างมาก อกุศลคือความไม่ฉลาด ความโง่ของจิต มีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือ จิตดวงนั้น ขาดความละอาย ขาดความเกรงกลัวต่อบาปกรรม ถ้าเราผิดเราทำผิด โดยไม่รู้สึกว่าละอายหรือบาปกรรม จิตนั้นพื้นฐานเป็นอกุศล อกุศลอีก ข้อหนึ่งนะซึ่งเราโดยมาก เกือบทุกคน นะจะมีอยู่ในใจ คือความฟุ้งซ่าน นะความคิดปรุงแต่งฟุ้งซ่าน เมื่อฟุ้งซ่านก็เกิดเป็นความรำคาญใจบ้าง เกิดเป็นจิตที่เศร้าบ้าง บางครั้งก็เกิดความหดหู่ในใจ เกิดความไม่ขวนขวาย จิตเหล่านี้และเป็นอกุศลเพราะไม่ฉลาด จิตฟุ้งซ่าน ก็เกิดจากความหลงไปหลงอยู่ในอารมณ์อันนั้นเราไม่รู้ตัว ว่าเราหลงอยู่ในอารมณ์ติดขัดอยู่ในความฟุ้งซ่านนั้น ติดขัดอยู่ในความรำคาญในใจ คนทางโลกหรือทางไหนก็แล้วแต่ สังเกตดู บางครั้งก็ฟุ้งซ่านเกิดความรำคาญเกิดความหงุดหงิด เป็นเรื่องปกติไป แต่สำหรับนักประพฤติปฏิบัติ เพียงเท่านี้เราก็รู้ว่าตอนนี้เราเกิดอกุศล จิตไม่ฉลาดเลย ทำจิตที่เคยสงบร่มเย็น ให้เกิดเป็นความฟุ้งซ่านเกิดความรำคาญหงุดหงิดขึ้นมา เราคอยดูใจเราอย่าให้สิ่งเหล่านี้เจริญ เหมือนกองไฟ เป็นความร้อนถ้าเราไม่ใส่เชื้อเพลิงไปไฟนั้นก็มอดไป ถ้าอกุศลในใจปรากฏเราไม่ยับยั้ง ปล่อยให้อกุศลนั้นเจริญ อกุศลก็ยิ่งมีกำลัง และยิ่งทำให้เราเกิดความวุ่นวายเดือดร้อนมากขึ้น ข้อต่อไปก็คือ เมื่อเราโกรธเกิดความรำคาญก็กลายเป็นความโกรธ ความไม่พอใจ นะความโกรธก็เป็นอกุศล ความไม่พอใจ ผูกโกรธเอาไว้ ไม่รู้จักให้อภัยเป็นความโกรธที่เผาอยู่ในใจเรา อกุศล นะเมื่อเราโกรธแล้วเราก็คิดร้ายอาฆาตพยาบาท นี่ก็คืออกุศลเช่นเดียวกัน มีความโกรธเป็นพื้นฐาน ประการต่อไปที่เป็นก็คือทิฏฐิ ความเห็นที่ผิดของเรา นะเราเห็นของที่ ไม่เที่ยง ว่าสิ่งนั้นมันเที่ยง นะสิ่งต่างๆที่มีความทุกข์เราคิดว่าเป็นความสุข นะสิ่งที่เป็น บังคับบัญชาไม่ได้เราคิดว่าบังคับบัญชาได้นะคือไม่เข้าใจเรื่องไตรลักษณ์ สามลักษณะ อนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังคือความไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลง นะทุกขังคืออยู่สภาพเดิมไม่ได้ อนัตตาคือบังคับบัญชาไม่ได้ เราถึงไม่เรียกว่าเป็นเราหรือเป็นของเรา ถ้าเราคิดย้อนทางไม่คิดตามแนวนี้นะเรายังเป็นผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นของเราก็ยังผิดอยู่ อกุศลอีกข้อนึงก็คือมานะ ความถือตัวถือตน ทะนงตน ถ้ามีตัวนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นมา ถ้าเราไม่เข้าใจรู้ไม่เท่าทัน นะบางครั้งก็เกิดการดูหมิ่นเหยียดหยาม คนที่ต่ำกว่าเรา สำหรับคนที่สูงกว่าเรา ก็เกิดการลบหลู่ นะผู้ที่ท่านสูงกว่าเรา นะเป็นสิ่งที่พลาด เรามีทิฏฐิมานะมาก จิตดวงนั้นก็เกิดความกระด้าง ไม่ฟังใคร นะมีแต่ความโอ้อวด สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นอกุศลนะ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีเลย นะหรือแม้แต่ความอิจฉา ความริษยา หลอกลวง นะล้วนเป็นอกุศลทั้งสิ้น เราสังเกตใจเรามากๆมีสิ่งเหล่านี้ปรากฏขึ้นมาไหม นะการประมาท ลุ่มหลง มัวเมาขาดสติปัญญา นะล้วนแล้วแต่เป็นอกุศล นะสังเกตให้มากๆเลยอกุศลจะให้เจริญ พระพุทธเจ้าให้ละบาปกรรมอกุศล นะ ประการที่สองที่เรียกว่าให้ทำบุญกุศลเจริญให้มาก บุญเราก็รู้จักบุญทางกายที่เราทำกัน รู้จักแบ่งปันให้ทาน ช่วยเหลือกัน เราช่วยทางกายทางวาจา แต่จิตใจก่อนที่เราจะมาช่วยจิตเหล่านั้นล้วนเป็นแต่มีกุศล เราจะช่วยคนเพราะว่าจิตเรามีความเมตตา มีความรัก มีความกรุณา อยากให้คนและสัตว์ทั้งหลายก็พ้นจากความทุกข์นะเราก็สามารถช่วยเหลือกัน แบ่งปันกันได้ด้วยจิตที่มีความสุขมีความเมตตาอยู่ในใจ อันนี้คือจิตที่มีกุศล นะจิตที่มีศรัทธาในคุณพระรัตนตรัย เราศรัทธาเราน้อมจิตรับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้านะเมื่อเราน้อมใจ ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าจิตดวงนี้เกิดความฉลาดขึ้นเกิดแง่คิดต่างๆรู้วิธีปฏิบัติตนวิธีปฏิบัติใจของตนให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ปฏิบัติให้เห็นสัจธรรมความจริงได้ ขณะใดที่มีศรัทธาความเชื่อในความดี มีศรัทธาความเชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้านะจิตดวงนั้นฉลาดถือว่าเป็นกุศล นะจิตที่มีสติ นะที่พร่ำสอนทุกครั้ง จิตที่มีสติคือจิตที่เป็นกุศล เพราะเรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในใจเรา ถ้าคนขาดสตินะโดยเกือบทั้งหมดตกอยู่ในอกุศล นะเมื่อเรามีสติเราเห็น สิ่งที่มันปรากฏขึ้นมา รู้ว่าเป็นอกุศลเราละไปด้วยกำลังของสติเพราะสตินั้นเป็นสติจิตที่มีปัญญามีกุศลนะหมั่นเจริญให้มากคำว่าสตินี้ นะเมื่อเราเจริญสติต่อเนื่องไป นะสิ่งที่ได้ก็คือจิตที่เป็นกุศลจะมีความเบากายเบาใจ ใจอ่อนโยนใจเบาสบาย นะใจมีความตั้งมั่นเป็นสมาธิจิตเที่ยงตรง นะมีความรู้จักการปล่อยวางอุเบกขา นะจิตที่มีความอ่อน มีความอ่อนโยนนะมีความเบาสบาย นะมีจิตที่ตั้งมั่นสมาธิหรือรู้จักปล่อยวาง เป็นความวางเฉยได้จิตเหล่านี้เป็นจิตที่มีความฉลาด นะลองสังเกตนักภาวนาดูจะบอกว่าเวลาเราภาวนาให้ดูใจเรา เรากำลังสร้างกุศลในใจ นะทำใจให้เบาสบายถ้าเราภาวนาแล้วเครียด นะภาวนาแล้วอึดอัด ภาวนาแล้วรู้สึกว่าหงุดหงิด นะไม่ได้ดั่งใจนั่น กำลังเจริญอกุศลอยู่ ทั้งที่เราตั้งใจจะภาวนา นะเราละสิ่งนั้นออกไป แค่ให้มีสติในคำ บริกรรมมีสติในกรรมฐานที่เราทำนะสิ่งต่างๆย่อมเจริญต่อมา กุศลอีกข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือปัญญา จิตที่มีปัญญานี่ฉลาด นะเข้าใจความเป็นจริง แล้วรู้จักปล่อยวางเป็น นะเข้าใจความเป็นจริงคือเข้าใจ ทุกข์ เข้าใจเรื่องเหตุแห่งความทุกข์ และวิธีปฏิบัติไปเพื่อความพ้นทุกข์ นะความทุกข์ที่ปรากฏเรารู้ตอนนี้ใจเราเป็นยังไง ความทุกข์ที่ปรากฏขึ้นมาเราสังเกตดู นะเกิดจากใจเราทั้งสิ้น นะความทุกข์จากธาตุขันธ์ก็เป็นสิ่งหนึ่ง เกิดแก่เจ็บตายเกี่ยวกับร่างกายของเรา นะร่างกายแก่ใจเราก็ทุกข์ ร่างกายเจ็บใจเราก็ทุกข์ วันหนึ่งร่างกายจะแตกสลายใจเราก็ทุกข์ ขณะที่ยังไม่ตายมีชีวิตอยู่ แล้วก็มีแต่ความทุกข์กายทุกข์ใจ พีลี้พิไรรำพันบ้าง นะปรารถนาอยากได้สิ่งใดไม่ได้แล้วก็ทุกข์ วันหนึ่งคนรักเรา พ่อแม่ คู่ครอง นะบุตร ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงจากเราไป เกิดการพลัดพรากเราก็ทุกข์ นะเราไปอยู่กับคนที่ไม่ดี อยู่กับคนที่เป็นคนพาลอันธพาล ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีมีแต่การเบียดเบียนผู้อื่นนะประสบคนเหล่านี้สิ่งเหล่านี้เราก็เกิดความทุกข์ นะเพราะเราไม่มีความสุขกับการอยู่ร่วมกับคนเหล่านั้น นะมีตลอดในชีวิตเรา โดยเฉพาะที่สุดแล้วเนี่ย ร่างกาย นะกายใจรูปนามเนี่ยคือก้อนทุกข์ ไม่ใช่ก้อนสุขเราอย่าคิดว่ากายนี้สุข กายนี้เป็นทุกข์มาตลอดตั้งแต่วันเกิด นะถ้าเราไม่เอาอาหารลงไปให้ทานกายนี้ได้รับประทานอยู่ไม่ได้ ต้องหาอยู่หากินทั้งหลายหาทรัพย์สินเงินทองมาเลี้ยงดูร่างกายนี้ตลอด เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องพาไปหาหมอ ปัจจัยสี่ทั้งหลายต้องใช้แรงกายแรงใจในการมาบำรุงรักษาร่างกายนี้ นะและที่สุดแล้วร่างกายนี้ก็แตกสลายไป อันนี้คือเรื่องกองทุกข์ นะเราควรจะรู้จัก เรื่องปัญญาไปรู้เรื่องความทุกข์ เหตุแห่งความทุกข์ คือจิตดวงนี้หลงไม่เข้าใจ เลยไปหลงยึดมั่นถือมั่นในทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่า มีชีวิตไม่มีชีวิต เริ่มแรกก็คือหลงกายตัวเอง หลงยึดมั่นอาการของจิตหลงยึดมั่นจิตตัวเอง ว่าเป็นตัวตน อยากให้ได้สมปรารถนา นะเรายึดกายเราเราก็ไปยึดกายคนรอบข้าง ยึดกายคุณพ่อคุณแม่ นะบุตรสามีภรรยาญาติพี่น้องยึดว่าเป็นของเราหมด ยึดคนที่มีจิตที่มีวิญญาณไม่พอแล้วก็ไปยึดภายนอกอีกทรัพย์สมบัติ ข้าวของเงินทองทรัพย์สินทั้งหลายยึดมั่นถือมั่นไปหมด นะและที่สุดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างคือชั่วคราว นะเราครอบครองอะไรไม่ได้ตลอดไปนะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือชั่วคราวถ้าเราคิดว่าจะอยู่กับเราตลอดไปแล้วคือเราคิดผิด การที่เหตุแห่งทุกข์นี้นะก็คือเราหลงผิดไม่เข้าใจ เราถึงไปหลงยึดมั่นถือมั่น ไปในทยานอยากในสิ่งที่บังคับบัญชาไม่ได้ ไปหลงยึดมั่นถือมั่นไปอยากในสิ่งที่ไม่เที่ยงนั่นคือต้นเหตุแห่งความทุกข์ วิธีเราจะปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ที่เราทำกันทุกวันนี้นะคือการเจริญสติ สมาธิและปัญญา นะสติก็คือระลึก ให้มีความระลึกรู้อยู่ในปัจจุบันตลอดเวลา นะจนเป็นสัมปชัญญะความรู้ตัวความรู้สึกตัวการที่เราฝึกหัด ให้เราเห็น สิ่งเหล่านี้เราต้องใช้กรรมฐาน นะตามแต่จริตของแต่ละคน นะบางคนก็บริกรรมพุทโธ บางคนดูลมหายใจเข้าออกหรือรู้อิริยาบถการเคลื่อนไหว นะหรือจะเพ่งอสุภกรรมฐานนะถูกทุกวิธี ขอให้วิธีนั้นทำแล้ว จิตเกิดความตั้งมั่นได้เบื้องต้นคือจิตเกิดความเบาสบายไม่ตึงเครียด เราทำกรรมฐานใดๆก็แล้วแต่ต้องทำด้วยความเบาสบายทำด้วยความสุขและจิตจะเข้าสู่สมาธิได้ง่าย ถ้าเราเริ่มต้นด้วยความเครียดนะความ ที่หงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญว่าทำไมจิตไม่สงบนะจิตยิ่งเตลิดจิตยิ่งไม่สงบ เรามีหน้าที่ทำเหตุ นะเหตุแห่งความสงบสมาธิก็คือเรามีสติอย่างต่อเนื่อง นะส่วนมากเราไปหวังผลเราอยากมีความสงบ เราเคยได้ความสงบแล้วแต่ถ้าไม่ได้เราเลยเกิดความหงุดหงิดขึ้นมานะเป็นอาการที่ซ้อนขึ้นมาทำให้เราไม่สู่สมาธิเข้าสู่สมาธิไม่ได้เพราะว่าอารมณ์เราไม่เป็นหนึ่งในสิ่งที่เรากำหนด เราภาวนาให้มีอารมณ์เดียวกับกรรมฐานบ่อยๆสิ่งที่เราทำ เดินก็รู้ว่าเดินรู้เรื่องเดินไป นะจะภาวนาพุทโธมีแต่พุทโธคำเดียวส่วนอื่นเป็นส่วนเกินไม่ว่าสิ่งใดปรากฏขึ้นมา ดูลมหายใจเข้าออกก็เช่นเดียวกัน ให้รู้แต่ลมที่มันเข้าผ่านออกนะผ่านเข้าออกในร่างกายเรารู้ตามความเป็นจริงไม่ต้องบังคับลมไม่ต้องสะกดลมปล่อยลมนั้นตามธรรมชาตินะอยากเข้ายาวก็ยาวออกยาวก็ได้นะเข้าสั้นออกสั้นก็ได้ตามธรรมชาติที่ร่างกายนั้นหายใจเราเฝ้าดูไปนะสิ่งใดปรากฏทิ้งให้หมด เสียงปรากฏเราพิจารณาแล้วฟังแล้วไม่ใช่อันตรายเราก็ปล่อยวางไป นะกลิ่นต่างๆปรากฏขึ้นมาปล่อยวางไป นะหรือบางคนภาวนาไปสักระยะหนึ่งจิตเกิดความสงบ บางครั้งเป็นภาพปรากฏเราก็ปล่อยวางไป ขณะนี้ฝึกให้จิตตั้งมั่นให้จิตมีความชำนาญในความสงบในความตั้งมั่นนั้นเราฝึกวิธีแบบนี้ทำให้มากเจริญให้มากนะด้วยความขยันหมั่นเพียรภาคเพียรอดทน นะทำอย่างต่อเนื่องไป เมื่อเรามีจิตจดจ่อในกรรมฐาน ความคิดเราจะสั้นลงนะ แต่ก่อนที่เราจะฝึกหัดนะสติมีน้อยความคิดปรุงแต่งมีมาก เมื่อเราฝึกต่อเนื่องไปกระชั้นตามความคิดที่มันปรากฏขึ้นมา ความคิดนี่ก็มีสองประเภท ประเภทแรกคือเราตั้งใจคิด เราคิดจะทำอะไรเราตั้งใจคิดนี่คือ ความปรุงแต่งประเภทแรก นะความคิดอีกประเภทหนึ่งคือ จิตคิดขึ้นมาเอง อย่างตอนที่เราภาวนาเราจะเห็นชัด เราภาวนาพุทโธ หรือดูลมหายใจเข้าออก นะเราตั้งใจจะพุทโธ ตั้งใจจะรู้ลมหายใจเข้าออกนะสักพักนึงก็มีความคิดปรากฏขึ้นมา ทั้งๆที่เราไม่ได้ตั้งใจจะคิด นั่นคือจิตเขาปรุงแต่งเอง คนที่ไม่มีสติก็จะไหลไปกับความคิดนั้นไปช่วยความคิดนั้นปรุงแต่งต่อไปเป็นอารมณ์แล้วก็ลืมตัวเองไปเกือบทั้งหมดจะเป็นอย่างนั้น เมื่อเรามีสติเห็นความคิดที่ปรากฏขึ้นมา เราก็ปล่อยวางกลับมาที่กรรมฐานที่เราทำต่อเนื่อง สติมีความแก่กล้าขึ้นมา กระชั้นความคิดจนความคิดนั้นหายไปมีแต่อารมณ์กรรมฐานอารมณ์เดียวเท่านั้นนะถึงจุดหนึ่งเมื่อจิตถึงความสงบนะจิตจะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างนะกรรมฐานที่เราเคยพุทโธ พูดไม่ออกหรือบางทีก็ปล่อยไปเป็นความว่างๆปรากฏขึ้นมา ลมจะหายใจเข้าออกก็เช่นเดียวกัน แรกๆก็หายใจแรง ภาวนาต่อเนื่องไปลมหายใจนั้นแผ่วลงเบาลงจนที่สุดแล้ว ความลมหายใจนั้นดับไปกับความรู้สึก แล้วกลายเป็นความว่างปรากฏขึ้นมานั่นคือจิตเกิดความสงบ นะเราอยู่ในความสุขสงบนั้นลมเย็นจิตขณะนั้นปล่อยวางสิ่งต่างๆไปอยู่ในความว่างอันนั้นนะอันนั้นไปทำให้จิตเราเกิดการพักผ่อนลมเย็นแต่เราภาวนาไม่ใช่เพื่อความว่าง นะทุกกรรมฐานทุกการประพฤติปฏิบัตินะในสมถกรรมฐานทำจิตให้ตั้งมั่นเราต้องการหาจิตเรา นะจิตเราเมื่อเกิดความว่างนะมันมีความรู้อยู่ในนั้น นะสิ่งที่ว่างปรากฏใครรู้ว่าว่าง นะหรือแม้แต่เรานั่งอยู่ตอนนี้ใครรู้ว่าเรากำลังนั่งอยู่ นะมีจิตธาตุรู้ผู้รู้รู้อยู่ นะเราฟังธรรมะใครได้ยินเสียง มีจิตดวงหนึ่งกำลังฟังเสียงอยู่ นะแต่ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนเพราะจิตเรายังไม่ได้ตั้งมั่น ถ้าเราถึงความสงบทุกสิ่งทุกอย่างว่างไปหมด จิตดวงนี้เด่นชัดขึ้นมาเพราะไม่มีอะไรมาเคลือบมาบังนะเป็นจิตที่ตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมา เราจะเห็นจิตตัวเองชัด ว่าจิตนี้นะเป็นแค่สักแต่ว่าความรู้ปรากฏขึ้นมา รู้สักแต่ว่ารู้ไม่มีอาการใดๆ ที่เหลือมันเป็นอาการของจิต เราดึงความคิดขึ้นมาปรุงแต่งดึงอดีตอนาคตขึ้นมาปรุงแต่งด้วยข้อมูลเก่าๆ ปรุงแต่งไปแล้วเราก็หลงอารมณ์อยู่ในความสุขความทุกข์ซึ่งเรียกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอาการของจิต นะจิตคำว่าจิตนี่คือไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นที่ปรากฏขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวก็คืออาการจิตที่ปรากฏขึ้นมา เราจะเริ่มเห็นสิ่งเหล่านี้เด่นชัดขึ้นนะจิตนั้นสักแต่ว่ารู้เท่านั้นเอง เมื่อถอนจากสมาธิออกมาแล้ว ถ้าเรายังไม่มีความชำนาญ จุดที่มีความตั้งมั่นนั้นเมื่อถอนออกมาเริ่มมีความคิด ถ้าเราถนัดการบริกรรม ยังพูดพุทโธได้เราพูดพุทโธต่อไป จิตก็ยังเข้าสู่สมาธิอีกรอบหนึ่งนะมีการเข้าออกสมาธิอย่างนี้ต่อเนื่องจิตเกิดความชำนาญ หรือแม้แต่คนที่ดูลมหายใจเข้าออกถ้าจิตถอนจิตคลายออกมาลมหายใจปรากฏเรากำหนดลมหายใจนะเราจะกลับไปสู่จิตดวงรู้นั้นดวงนั้นได้ทำให้เกิดความชำนาญ เมื่อถอนจากสมาธิมาแล้วนะจิตดวงนี้ก็ยังคง ตั้งมั่นอยู่ มีสติความระลึกมีสัมปชัญญะความรู้ตัวด้วยอุเบกขาอยู่ที่จิตตลอดเวลาดั้งมั่นเด่น จิตอย่างนี้ เป็นจิตที่ไม่ไหลไปตามอารมณ์นะมีความตั้งมั่นเด่นดวงอยู่ในตัวเอง เมื่อมีสิ่งกระทบใดๆนะกระทบแล้วก็วางไป จิตดวงนี้ไม่ไหลไปตามอารมณ์นี่คืออำนาจประโยชน์ของสมาธิ เราใช้สมาธิมาเดินปัญญาต่อ เพราะว่าจุดมุ่งหมาย สูงสุดของศาสนาคือปัญญาไปสู่ความพ้นทุกข์ ปัญญาไปสู่ความพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง เราใช้ปัญญานี้เข้ามาคลี่คลายสิ่งที่เราหลงในใจ คนเราหลงยึดมากที่สุดก็หลงยึดมั่นรูปนามกายใจของตัวเอง แล้วเราใช้ปัญญาคลี่คลาย ถ้าเราเห็นสิ่งรูปนามกายใจเป็นสิ่งที่ดี นะสิ่งที่น่ารักใคร่ น่าเพลิดเพลินน่าหลงไหล นะ เราก็ยิ่งยึดติด แต่วันหนึ่งเราเห็นความเป็นจริง เห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความแก่เฒ่าชราคร่ำคร่าเห็นความพัดพรากเห็นความไม่แน่นอนและเห็นการบังคับบัญชาไม่ได้เราจะเริ่มจางคาย พอรู้ว่าถ้าเราหากเราหลงไปยึดในสิ่งเหล่านี้ความทุกข์ก็ปรากฏ ก่อขึ้นมาตลอดเวลาจิตจะค่อยเห็นกายตามความเป็นจริง เห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความแตกดับ บางคนก็เห็นเป็นความสกปรกโสโครกในร่างกาย เห็นเป็นซากศพก็ได้เห็นเป็นก้อนธาตุก็ได้เป็นแค่ดินน้ำไฟลมจิตดวงนี้จะเริ่มไม่ให้ราคาแก่ร่างกายนี้เพราะเริ่มเห็นความเป็นจริงเริ่มจางคายความยึดมั่นถือมั่นเริ่มรู้จักปล่อยวางอารมณ์ในจิตก็เช่นเดียวกัน มันดูพิจารณาเห็นไตรลักษณ์ในสิ่งต่างๆเห็นสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมาดับไปไม่เที่ยงแท้ สุขที่เกิดขึ้นมาไม่ได้อยู่ตลอดไป เดี๋ยวสุขนั้นก็ดับไปที่เรียกว่าอนิจจัง นั้นมันไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป ทุกข์ที่ปรากฏก็ไม่ได้ทุกข์ตลอด24ชั่วโมง ทุกข์นั้นเดี๋ยวปรากฏเดี๋ยวมีขณะหนึ่งทุกข์นั้นก็ดับไปเช่นเดียวกัน สิ่งที่มันปรากฏขึ้นมาในใจความคิดนึกปรุงแต่งทั้งหลายนะปรุงขึ้นมาแล้วก็ดับไปปรุงขึ้นมาแล้วก็ดับไปเพียงแต่จิตรู้ไม่เท่าทันอาการเหล่านี้เลยหลงเกิดความยึดมั่นถือมั่นเกิดยึดเป็นตัวเป็นตนยึดในอารมณ์ต่างๆนะนั่นคือต้นเหตุแห่งความทุกข์เพราะต้นเหตุแห่งความทุกข์คือความยึดมั่นถือมั่น ต้นเหตุแห่งความทุกข์คือทยานอยากที่เรียกว่าตัณหา ทยานอยากอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นนะเราเห็นสิ่งเหล่านี้จิตดวงนี้เริ่มมีข้อมูล ว่าเราไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถ้าเข้าไปยึดมั่นถือมั่นความทุกข์เกิดเราต้องการพ้นทุกข์นะต้องหัดปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นตลอดนี่เป็นภาคปัญญาที่เราทำนะจนวันหนึ่งจิตมีพละกำลังเรียกว่ามรรคสมังคีเป็นการรวมตัวของความดีความเพียรสติสมาธิปัญญาทั้งหมดนะเข้าไปตัด ความหลงตัดกิเลสในใจของเรานะถ้าตัดลักษณะนั้นจะไม่หวนคืนกลับมาอีกนะเห็นทิฏฐิความเห็นเราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเห็นความเป็นจริงว่ารูปนามกายใจเนี่ยไม่ใช่เราหรอก นะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นธรรมชาติสิ่งหนึ่งไม่มีเจ้าของเข้าไปครอบครอง นะมีเหตุเกิดก็เกิดหมดเหตุก็ดับไปเท่านั้นเองถ้ามีตัวเราอยู่นะภพชาติก็มีอยู่นะภูมิต้นคือเป็นภูมิพระโสดาบันความเห็นเราเปลี่ยนไปว่ารูปนามกายใจไม่ใช่เรานะถ้าเราภาวนาต่อเนื่องไปวันหนึ่งเราปล่อยวางเป็นขั้นปล่อยวางไม่ใช่เป็นแค่ความเห็นปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายนั่นคือภูมิพระอนาคามี นะถ้าที่สุดแล้วคือปล่อยวางตัวจิตเลยนั่นคือพระอรหันต์ นะเราผู้ที่หวังความพ้นทุกข์ดำเนินตามมรรคคือวิธีปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์นะทำอย่างต่อเนื่องไป นะวาสนาบารมีมีเราสามารถบำเพ็ญให้เข้าสู่กระแสพระอริยเจ้าได้ในปัจจุบันชาติ หากวาสนาบารมียังน้อยอยู่ก็เป็นเสบียงบุญต่อไปเราทำความภาคความเพียรไปชาติปัจจุบันเราก็อยู่อย่างคนที่ไม่ มีแต่ความทุกข์แต่ความทุกข์นั้นน้อยน้อยกว่าคนทั่วๆไปที่ไม่ได้ประพฤติปฏิบัตินะทำต่อไปก็เป็นเสบียงบุญให้จิตดวงนี้มีที่พึ่ง คนเราเกิดมานะบางคนที่บอกไม่เคยภาวนาไม่เคยฟังธรรมะ นะแม้ได้อยู่ในสถานะใดสูงส่งเพียงใดก็เป็นผู้ที่ไม่มีปัญญานะมันไม่มีปัญญามีแต่ความรุ่มหลง นะไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีไม่รู้จักปล่อยวางความทุกข์ในใจ นะแต่เกิดทั้งทีต้องมาเกิดใหม่อย่างน้อยที่สุดให้มีถึงพร้อมทานศีลภาวนานะให้ทานช่วยเหลือโดยที่ตัวเองเราไม่เดือดร้อนช่วยตามกำลังของเรานั่นคือเหตุที่เราได้โภคทรัพย์สมบัติมานะถ้าเรารู้จักรักษาศีล ตลอดศีลห้าเป็นพื้นฐานภพชาติต่อๆไปเราก็เป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวและพออยู่ได้นะฟังธรรมะเจริญจิตตภาวนาเป็นคนที่มีปัญญารู้จักปล่อยวางความทุกข์ได้ง่ายกว่าคนอื่นเขานะเป็นสิ่งที่คนที่ไม่ประมาทต้องพึงทำต้องรีบทำนะวันเวลา ผ่านไปรวดเร็ว นะความรู้สึกบางครั้ง ไม่รู้สึกว่าไม่ได้นานอะไรเลยผ่านไปทีละ10 ปี20 ปี นะลูกหลานเด็กๆทุกวันนี้เป็นหนุ่มเป็นสาวนะมีลูกหลานอีกรุ่นหนึ่ง ต่อแล้ว เนี่ยดูความรวดเร็วเวลานี้ที่มันผ่านไปนะถ้าทุกคนประพฤติปฏิบัติด้วยความไม่ประมาทนะคิดถึงความตายบ่อยๆถ้าเราประมาทว่าวันพรุ่งนี้ยังมีอยู่แล้วรอพรุ่งนี้ค่อยมาทำความเพียรพรุ่งนี้ค่อยมาทำความดีนะบางครั้งพรุ่งนี้ไม่มีจริงนะเราอาจจะอยู่ไม่ถึงพรุ่งนี้ก็ได้นะเราทำให้ทุกๆที่นะคอยเตือนใจเสมอ เราแก่นะเรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยมีความตายได้ทุกที่เราอย่าเลือกสถานที่ทำความดี อย่าเลือกสถานที่ทำความเพียร ถ้าเราตายได้ทุกที่เกิดความทุกข์ได้ทุกที่เพราะฉะนั้นเราต้องทำความเพียรทำความดีได้ทุกที่เช่นเดียวกันนะถึงพอสมน้ำสมเนื้อในการ ต่อสู้กิเลสในใจ นะฟังธรรมะแล้วที่เหลือคือเรานำไปประพฤติปฏิบัติ ไม่ต้องย่อท้อนะปฏิบัติเราก็ทำตามเหตุ เรา ไม่ใช่หวังผลไว้ล่วงหน้านะเราทำเหตุให้ถึงพร้อมผลย่อมปรากฏเอง วันนี้ภาวนาแล้วเป็นไงบ้าง คนที่ไม่ได้สอบอารมณ์มีปัญหาถามได้ตอนนี้เลยหมู่คณะจะได้ยินได้ฟังด้วย มีไหม ฟังรู้เรื่องไหมตะกี้ ไม่ยากเนาะ คือโดยมากเราพลาด เรานึกว่าเห็นแค่ความปรุงแต่งแต่เราไม่รู้ว่าเป็นอกุศล แล้วเราก็อยู่ในอกุศลนั้นตลอด นะแล้วกลายเป็นความเคยชิน อะไรที่มันเป็นบ่อยๆเราจะชิน คนขี้หงุดหงิดไม่รู้จัก ปล่อย นะหงุดหงิดง่ายขึ้น คนมักโกรธไม่รู้จักระงับความโกรธก็โกรธง่ายขึ้น นะเพราะว่าอกุศลเจริญเพราะเราไม่ได้ไปหยุดเขา นะเราฝึกหัดมีสติและเห็นความเป็นจริงนะจิตค่อยๆร่มเย็นเพราะเราละอกุศลในใจ นะเป็นวิธีประพฤติปฏิบัติ มีใคร มีปัญหาไหมไม่มีปัญหาถามงั้นไหว้พระ แผ่เมตตานะว่าตาม สัพเพสัตตา สทาโหนตุ อเวรา สุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันหมดทั้งสิ้น อย่าได้มีเวร แก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพ อยู่เป็นสุข ทุกเมื่อเทิน กะตังปุญญัง พลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันหมดทั้งสิ้น จงได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้ทำ กายวาจาใจ แล้วนี้เทอญ